ถ้าลูกค้านึกถึงร้านเราเป็นร้านแรกเขาก็มา มันก็ยังสามารถทำให้ธุรกิจอยู่รอดได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ตอนนี้ก็แบบเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีจริงๆ คิดว่าถ้าสมมติเป้าหมายเราก็ในการที่ร้านจะอยู่รอดอาจจะต้องพยายามให้เป็น top of mind ให้ได้อะ สวัสดีครับ ชื่อทันนะครับผมทำร้านกุ้งบินหมูกระทะอยู่แถวสะพานนวลชวีครับ โปรเจกต์นี้หลักๆก็เริ่มต้นเราก็มาสำรวจความรู้สึกหรือความคิดของลูกค้าก่อนนะครับทำให้เรารู้ความต้องการของลูกค้าเนาะว่าอยู่ในจุดไหนแล้วเราก็บริหารตรงนี้ให้มันมีประสิทธิภาพขึ้นก็ทำให้เขาเป็นลูกค้าประจำของเราได้เพื่อที่เราจะเป็น Top of Mind รวมถึงการ draw ลูกค้าใหม่ๆมาด้วยแล้วก็ดึงกลุ่มลูกค้ามาได้มากขึ้นมันก็จะสามารถทำให้ยอดขายร้านเรามันพัฒนาขึ้นไปได้ ก็ปรับสินค้าให้ตรงกับความพึงพอใจของลูกค้ามากขึ้นแล้วก็พอเราปรับให้ลูกค้าชอบปุ๊บเราก็รักษามาตรฐานให้มันมาตรฐานเดิม เรื่องการจัดวางเราก็มีหลายเมนูที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเมนูที่อร่อยเมนูที่ดีของร้านแล้วก็ปรับการจัดวางให้มันสวยขึ้นน่ากินขึ้นลูกค้าก็ตักเยอะขึ้น ก็จะมีช่วงที่เหมือนพอต้นทุนสูงแล้วก็อยากจะปรับราคาขึ้นตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะขึ้นได้ไหมค่อนข้างลังเลในการปรับราคาเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลในการตัดสินใจพอได้ทำงานกับทีมนี้ก็เหมือนเราได้ข้อมูลมาว่าลูกค้าโอเคที่จุดไหนเป็นข้อมูลให้เราตัดสินใจขึ้นว่าเราจะขึ้นราคายังไงแล้วก็ขึ้นได้เราก็มั่นใจขึ้นจากการที่เราใช้การตัดสินใจจากข้อมูลที่ได้มาตรงนี้ ก่อนหน้านี้ทำมาก็ค่อนข้างจะเป็นแบบลูกทุ่งเนาะตอนนี้เราก็ทำให้เป็นระบบมากขึ้นเช่นการสั่งงานเป็นตัวเลขเด็กก็จะเหมือนเข้าใจงานง่ายขึ้นเพราะว่าเราก็สั่งให้เขาออกเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เป็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นเด็กก็จะเข้าใจงานแล้วก็ไม่ผิดพลาดแล้วเราก็ตรวจสอบได้เวลาที่เขาทำผิดพลาดเป็นตัวเลขเหมือนกันเนาะการเวสการเหลือทิ้งมันก็จะน้อยเพราะว่าเราก็จะสั่งเด็กให้เขาทำเท่านี้ปริมาณเท่านี้ที่เราต้องการการเตรียมการอะไรในวันที่มันยุ่งๆเงี้ยครับทำให้มันดีขึ้นสามารถแบบ smooth ขึ้นอาหารออกที่หน้าบาร์อะไรเงี้ยครบถ้วนมากขึ้นก็อย่างวันที่ยอดขายสูงสุดเมื่อล่าสุดมาเนี่ยแผนกครัวค่อนข้างทำได้ดีครับลูกค้าได้ทานเมนูที่เขาอยากทานใช้คนเขาเดินทำงานได้มากขึ้น การตลาดเราก็ได้เหมือน guideline แหละว่าเราควรจะทำคอนเทนต์ตรงไหนเมื่อไหร่เนาะแต่ก่อนเราก็เหมือนคอนเทนต์อาจจะแบบทำซ้ำๆมันก็จะดูน่าเบื่อตอนนี้เราก็มีคอนเทนต์ที่แตกต่างกันในหลายๆหัวข้อเนาะทำในไทม์ไลน์ที่มันเหมาะสมที่ทางทีมไกด์มาการ draw ลูกค้ามาก็คิดว่าช่วยเพราะว่าอาจจะเป็นคอนเทนต์หรือเป็นอะไรต่างๆที่ทำให้มันน่าสนใจขึ้น ผลลัพธ์ของลูกค้าขั้นแรกเราก็เดินดูเนาะดูสีหน้าดูหน้าตาก็ส่วนตัวมองว่าลูกค้าก็ happy มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นที่ร้านก็จะแซวกันว่าแบบไปดูมวลความสุขของลูกค้าเนาะก็เดินออกไปดูแบบว่าเวลากินดู enjoy ไหมดูยิ้มแย้มไหมคุยกันสนุกไหมส่วนตัวก็หลังจากทำรู้สึกว่าเขาก็ happy ขึ้นเนาะแล้วก็ดูรีวิวในโซเชียลเนาะใน Facebook ใน Google ก็จะรู้สึกได้ว่ามันไปในทางที่ดีขึ้นครับของสดอร่อยสะอาดพนักงานยิ้มแย้มบริการโอเค เติมของตลอดของเยอะหลากหลาย ก็มีเคสลูกค้าเขาก็บอกเขากินมาตั้งแต่เปิดร้านเลยเขาก็ภูมิใจในร้านที่มันค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมีการเปลี่ยนแปลงแบบทุกๆเดือนทุกสองเดือนอะไรเงี้ยเขาภูมิใจแทนร้านอะไรเงี้ยเราเราก็รู้สึก happy กับตรงนี้เนาะที่เราก็ทำให้มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยครับ ก็มั่นใจในร้านมากขึ้นเยอะพอสมควรครับ แล้วก็เรื่องของระบบต่างๆ โดยที่ค่อนข้างจัดการได้อย่างเป็นระบบที่ดีขึ้น ยังไม่ได้ดีขนาดเราแต่ว่าดีขึ้นการบริหารโดยรวมดีขึ้นพอสมควร การสั่งงานพนักงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น รู้จักกับลูกค้าของเรามากขึ้น เขาชอบเมนูของเราอันไหน ไม่ชอบอันไหน อยากให้เราปรับตรงไหน ก็จะทำให้เรารู้ตรงนี้มากขึ้น เพื่อเราจะได้มาปรับปรุงร้านเราให้มันตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าของเรา ถ้าเขานึกถึงร้านก็นึกถึงร้านเราเป็นร้านแรกเขาก็มา มันก็ยังสามารถทำให้ธุรกิจอยู่รอดได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ การบริหารต้นทุนได้ดีขึ้น แล้วก็ถ้าการขยายสาขาพอระบบมันดี แล้วเราสามารถทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้มากเนี่ย ผมว่ามันก็มีความสามารถในการขยายสาขาได้ง่ายขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับ ส่วนตัวก็ตอนนี้ก็แบบเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีจริงๆ เป้าหมายเราก็ในการที่ร้านจะอยู่รอดอาจจะต้องพยายามให้เป็น top of mind ให้ได้อะคิดว่าอาจจะต้องอาศัยทั้งความจริงใจ แล้วก็การบริหารความพึงพอใจของลูกค้าให้แบบให้ได้ดีมากจริงๆอะเราถึงจะแบบอยู่รอดในสภาพแบบนี้ได้อะไรเงี้ยครับ